กินข้าว สอยมะขามเทศไง โอ้ย สอยไม่ได้ หล่นแล้ว หล่นแล้ว นี่ ได้แล้ว ดูที่มันไหม มันไหมเนี่ยมะขามเทศ มะขามเทศหรือมัน กินข้าวหมดเลย มันด้วย หวานจ่อยเลย มะขามเทศข้างทาง อ้าว ไอ้ตรงที่กัดขาดไม่กินเลยไอ้ผอม ไอ้ตรงถุงขาดทำไมไม่ไปกิน ไปกินไอ้ตรงไม่ถุงไม่เจาะ ฉลาดเถอะวะ ฮะ หักครึ่งเลยเสียดาย เหลือตั้งเยอะ ข้างบนฝักแดงๆ ห้อยแดงๆ เทศมันด้วย กิน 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 ไม่ต้องกลัว แม่เอาไม้มะขามเทศ ฉันถอยของเทศก่อน กินครับ ทั้งหมด นั่น ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งฝัก เทศมัน สอยไม่ได้ ไม่มีบ่วง นี่ดีกว่า ต่ำๆ โอ้ ฝักแดงด้วย ฝักแดง นั่น ร่วงเลย เทศมันหวานด้วย ได้แล้ว หมดยังไอ้ผอม กลัวอะไรเนี่ย ว่าแล้วไอ้ว่าวมาเกาะ มันเทศมัน ฝักใหญ่ๆ เอาไม่ถึง หมดแล้วไปเลย ไปเลย นั่น รู้ไหม รู้ว่าหมดแล้วไปกลับเฉย ไม่บอกไม่กล่าวเลย น่าเตะ ไปเลยแล้วรถมา ไป รถมาแล้วน่ะ รถมาน่ะ ไป รถมาแล้วไปเร็ว รีบข้ามเร็ว ไปลูกไป แดดร้อน ลิ้นห้อยเลย กินหมดไปเฉย ไปเลย ไม่ไปแล้ว อ่ะ ไม่ไปแล้ว ไปนะ เดี๋ยวมันเทศอิ่มเลย เทศมัน